สวัสดีครับนะครับผมอาจารย์โจซี่ทิฟฟานี่ญาณเทพนะครับเนื่องในโอกาสสุภาวาระดีถีปีใหม่ไทยอันเป็นปีมงคลที่จะถึงในเทศกาลมหาสงกรานต์ในปีนี้นะครับกับผมในนามของอาจารย์โจซี่ทิฟฟานี่ญาณเทพนะครับอยากจะขออวยพรนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับขอให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและขอให้ปีใหม่ไทยปีนี้เป็นปีที่ทุกท่านมีความสุขและมีครอบครัวที่ ความปรารถนาสมบูรณ์ทุกแบบนะครับ ปรารถนาคิดอย่างใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะทางโลกและทางธรรมนะครับสามารถติดตามกับอาจารย์โจซี่ทิฟฟานี่ญาณเทพได้ที่เว็บไซต์ ยานเทพ ดอท คอม หรือที่เว็บไซต์ทาง Facebook เว็บเพจนะครับตรวจกรรมสัมผัสญาณติดต่อที่อาจารย์โจซี่ทิฟฟานี่ได้ญาณเทพได้โดยตรงเลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีปีใหม่ไทยครับ
ออกเลยใช่ไหม